สวัสดีด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมก็มาฉีดวัคซีน pfiser เหมือนเดิมนะครับ ก็เข็ม 2ก็ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันเลย ตอนนี้ก็กำลังจะไปตามเส้นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็รูปภาพนะครับ ไอ้ผมค่อยให้มาดู ตอนนี้นะครับ ก็ใกล้จะถึงคิวผมแล้ว ผมเสียใจมาก ผมกลัวมันจะเจ็บ ใกล้ถึงแล้ว อีกหนึ่งคิวก็ถึงแล้ว กลัวมันจะเจ็บอ่ะ แม่มันจะเจ็บไหมอ่ะ
นิดหน่อย
โอ๊ยไม่กลัว เฮ้ย
จมูก
ไม่กลัว ก็ใกล้จะถึงคิวผมแล้วนะครับ ผมกลัวมันจะเจ็บ ทุกคนฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ผมกลัว ไม่
นั่งครับคนหล่อ
กลัวมันจะเจ็บอะครับ
เฮ้ยเข็มที่เท่าไหร่
2นะครับ
เข็มที่หนึ่งมันผ่านมาแล้ว เข็มที่สองมันก็ ไม่เหมือนเดิม เข็มที่สองมันเจ็บน้อยกว่าเดิมอีก เชื่อป้า แค่หนูอยู่นิ่ง
เออ
ไททันค่ะ
ๆปวดแขนลูกแป๊บเดียว1 2 3เจ็บ ไม่ต้องกลัวลูกถ้ากลัวต้องมีคนมาจับนะ แต่หนูเข็มหนึ่งหนูผ่านมาแล้วหนูก็นั่งนิ่งดูคนนั้นที่เดินไปเสร็จเรียบร้อยฉีดหนูอย่าหลบป้าแค่นั้นเอง ไม่เจ็บลูกป้าสัญญาป้าฉีดให้เบาๆหนูไม่ต้องมองหันไปดูคุณแม่
ค่ะ
เชื่อป้า พอป้าจิ้มใช่ไหมหนูนับ1 2 3ป้าสัญญาพอ1 2 3หนูก็เสร็จแล้วเห็นไหม หนูเก่งจะตายเข็มสองหนูไม่ต้องกลัวเลยเรียบร้อยอ่ะหนูเก่งเนี่ย เห็นร้องเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดอ้าวเสร็จแล้วครับ เก่งไปเลย
มันเจ็บอะ
เห็นไหมไม่เจ็บเลยไม่รู้สึกเลยใช่ไหม
เจ็บอยู่
เก่งออกหมอแต่มือเบา
มือเบาแต่ก็เจ็บหน่อยนึงแหละ
หมอออกจะมือเบาวิวเลย
เดี๋ยว เนี่ยนะครับ ก็รูปภาพที่ คนอื่น วาดกันนะครับ อะไรหรอ
เอาสีเอาไประบายปะ
เอาครับ
อ่ะเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมก็กำลังจะรับอันนี้นะครับ เอ้ยมีรถด้วย
เออดูดิ
เอ้ยมีเนสโกะ
อันนี้เอากลับบ้านได้ไหมคะหรือเอาไว้ที่นี่ เอาอันไหนคะ
เอาเนสโกะครับ
เอากลับบ้านนะลูกเอากลับบ้านเลือกเลยลูก นี่ระบายสี อ่ะไป
ผมก็ได้รูปเนสโกะมานะครับ
อันนี้ก็ได้
อ่ะรูปเนสโกะ
เอานมมาให้ นั่งไปกัน
ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็น ไปก็เลย อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังจะวาดกำลังจะระบายสีกันครับ เดี๋ยว ผม กำลังจะ ระบายนะครับ รอก่อนนะครับ อันนี้ผมระบายอยู่นะครับ ทุกคนกดไปแล้ว พูดเลย เขียวอ่อน เขียวอ่อน ต่อไปสีแดง มันมีสี ครีมปะเนี่ย ต้องใช้สีดำอีกแล้ว เริ่มจะงงแล้ว เนี่ยนะครับ ผลงานของผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลา ด้วยนะครับ บ๊ายบาย